สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับเอ่อคุณต่อการเกษตรเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะมา เอ่อชมเครื่องที่ เป็นสเปคลูกค้านะครับตัวนี้จะเป็นสเปคลูกค้าที่ลูกค้า เอ่อต้องการที่จะเอาไปสับเป็น กากมะพร้าวนะครับเพื่อที่จะเอาไปทำเป็น เอ่อ เชื้อเพาะเห็ดนะครับเอาไปทำเป็นปุ๋ย ตัวนี้วัตถุดิบของลูกค้านะครับลูกค้าให้โจทย์มาว่าวัตถุดิบของลูกค้าจะเป็นกากมะพร้าวแบบที่เป็นเหมือนคล้ายๆกับเป็นทรงสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะครับตัวนี้ เราก็เลยทำการ ตามหากากมะพร้าวแถวบ้านนะครับเอามาเพื่อที่จะใช้ เอามาสับก่อนตอนแรกเราเอามาสับให้มันเป็นทรงคล้ายๆเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเหมือนลูกค้าเลย เป็นชิ้นเล็กๆนะฮะ แต่ว่า ผลที่ได้รับมาก็คือ เอ่อ แบบลูกเต๋าก็สับได้ แล้วก็แบบที่ไม่ใช่ลูกเต๋าก็สับได้นั่นเองนะครับ ตัวนี้เลย ซึ่ง ราคาของเราอาจจะ ไม่ได้สู้เครื่องละแสนได้นะครับแต่เครื่องนี้เป็นราคาที่ เราคิดว่าเราประหยัดต้นทุนแล้วก็เป็นรุ่นที่สับย่อยใหญ่ ก็อัตราการผลิตจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลต่อชั่วโมงนะครับ ต่อการ บดสับแต่ละครั้งนะครับ ตัวนี้เลย ซึ่ง บางเครื่องนะครับ ถ้า สับไม่ละเอียดนะครับก็คือจะมี เป็นกากเส้นใยที่จะติดอยู่กับตัวใบมีดนะครับ ตัวนี้เราได้พัฒนา มาเรื่อยๆเลยครับจนสำเร็จออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย ซึ่งออกมาเป็นขุยเลยครับตัวนี้ แล้วก็มีแบบละเอียดเลยครับก็คือตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการเป๊ะๆเลยครับ ก็คือจาก มะพร้าวที่เป็น กากมะพร้าวนะครับ เปลือกมะพร้าวเลย เดี๋ยวเราจะเอา สับมะพร้าวได้แล้วยังเราอาจจะไปเทสกับ สับฟางดูอ่าสับฟางดูว่าได้หรือเปล่าครับ ซึ่ง ตัวตะแกรงที่เราใช้ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบรูกว้างนะครับตัวนี้ ตัวที่สับกากมะพร้าวนะครับจะเป็นรูรูใหญ่พอสมควรนะครับ ประมาณ เอ่อเท่านิ้วก้อยครับรูเท่านิ้วก้อยเลย ใช่รูเท่านิ้วก้อยเลย วัตถุดิบออกมาก็จะ ออกมาในลักษณะที่ ถือว่าละเอียดใช้ได้นะครับเพราะว่า หนึ่งคือ กากมะพร้าวจะเป็นเส้นใยนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้ตะแกรงแบบละเอียดมากหรืออะไรประมาณนี้ครับ ตัวเส้นใยหรือกากใยเนี่ยมันจะไม่ทะลุผ่านตัวตะแกรงออกมาได้ ใช่ อืมเกือบจะหมดแล้วนะฮะตอนนี้ ตัวนี้เราเอากากมะพร้าวมาประมาณ สองถึง สามกิโลนะฮะตัวนี้ เราสับถึงสามกิโล มาอีกนี่เลยครับ เป็นกากใยใหญ่ๆเลยนะฮะ เราเอามาสับทั้งอย่างนี้เลยครับเราไม่ต้องไป ตัดเป็น สี่เหลี่ยมลูกเต๋านะฮะ เราใช้ทั้งอย่างนี้เลย ใส่เป็นทั้งอย่างนี้เลยฮะ อ่าแผนกตัดเรานะฮะนี่แผนกตัดเรา เราใส่ไปเลย ซึ่งปกติถ้าเป็นเครื่องใหญ่ๆอะไรเงี้ยฮะก็คือจะ ไม่สามารถที่จะสับตัวเป็นชิ้นใหญ่ขนาดนี้ได้นะฮะ แต่ว่าเครื่องของ จี ซี เรานี่ ทำงานได้ปกติเลยครับ ตัวนี้เราใช้แค่ มอเตอร์เพียงสองแรงม้านะครับในการทำงานนะฮะ แต่ถ้าจะให้ดีหรือว่าราบรื่นอะไรประมาณนี้ก็เราสามารถใช้มอเตอร์สามแรงม้าขึ้นไปได้นะฮะ ซึ่งมันจะช่วยทำให้มอเตอร์ มีความร้อนน้อยลงมาหน่อยครับผม นี่เราบดเพียงแค่แป๊บเดียวนะฮะ เพราะว่า ในเขตทางภาคใต้หรือภาค ที่ทำเกี่ยวกับพวกมะพร้าวอะครับจะมีเยอะ แล้วก็ไม่สามารถย่อยได้อะไรเงี้ย ซึ่ง กำลังจะเป็นทางเกษตรกรรมคนที่ทำเกษตรกรรมก็จะเอาไปทำเป็นพวก ปุ๋ยกากมะพร้าวอะไรประมาณนี้ครับ อืม ประมาณนี้เลย ตัวนี้ลูกค้าอยากได้แบบสเปคถาดที่ ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะฮะเราเราเลยจัดให้ได้จัดให้ได้ ขอแค่ลูกค้าบอกมาตัวนี้จะเป็น ถาดวาง ประมาณสองเมตรนะครับตัวนี้กว้างประมาณสองเมตร อืม ซึ่งออกมาแค่นี้ก็ถือว่า ระดับปานกลางเลยนะครับ ต่อไปเรามาจะมานี่จะเป็นตัววัตถุดิบเก่านะครับที่ลูกค้าต้องการนะฮะตัวนี้จะเป็น กากขนมปังนะครับตัวนี้จะเป็นกากขนมปัง ซึ่งส่วนใหญ่ที่ จะเป็นแถวโซนที่เลี้ยงเลี้ยงปลานะฮะตัวนี้ ซึ่งเป็น กากขนมปังที่มี ก้อนเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ต้องการสับให้มันละเอียดเพื่อที่จะเอาไปทำเป็นวัตถุดิบอาหารปลาอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ตัวนี้เราใช้เป็นตะแกรงใหญ่นะครับแต่เนี่ยแต่ว่าเพราะว่าชิ้นงานมันอาจจะดูหยาบๆนิดนึงครับก็คือเราใช้ตะแกรงเดิมเดียวกันกับตะแกรงที่ใส่เป็นตัวกากมะพร้าวเลยนะครับตัวนี้ ใช่ แต่ว่า ถ้าสั่งสินค้าจากร้านเราเราจะมีตะแกรงแถมให้นะครับ ก็คือมีแถมให้อีกสองไซส์ก็คือไซส์แบบ ละเอียดเหมือนรำแล้วก็ไซส์ปานกลางแล้วก็ไซส์ที่เป็นไซส์ใหญ่ประมาณนี้ครับ ซึ่งแต่ละไซส์ก็มีอัตราผลิตการผลิตที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับตะแกรงที่เราใส่ด้วย โอ้โห ตัวนี้เลย ซึ่งตัวนี้จะเป็นวัตถุดิบที่ต้นทุนน้อยนะครับ กากขนมปังนี่วัตถุดิบต้นทุนน้อย แล้วก็เอามาแปรรูปที่จะ ทำเป็นอาหารปลา เพราะว่ากากขนมปัง มันเป็นโปรตีนเนาะเราก็จะให้ปลากินอะไรประมาณนี้ หมดแล้วนะครับเมื่อกี้เต็มถาดหมดแล้ว แจกจ่ายนะแจกจ่ายญาติพี่น้องนะครับ ต่อไปเรามาสับสับฟางดูบ้างเนาะ ว่าเครื่องจะทำงานได้ดีหรือเปล่า ตัวนี้เราใช้ตะแกรงเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งฟางออกมาอาจจะเป็นฟางที่ยังไม่ละเอียดดีพอแต่ว่า ถ้าใส่ตะแกรงหยาบก็คือ จะละเอียดมากกว่านี้นะครับสำหรับคนที่เอาไปทำเพาะเชื้อเห็ดนะครับตัวนี้ ใช้ดีเลย ใช่ ตัวนี้ใช้ดีมาก เอาไปเพาะเชื้อเห็ด ซึ่งตัวเนี้ยเราสามารถซื้อเอาไปแทนเครื่องสับฟางชิ้นใหญ่ๆได้เลย เพราะว่า ตัวด้านในนะครับจะเป็นใบมีดนะครับเป็นใบมีดสามเหลี่ยมที่หาซื้อได้ ปกติทั่วไปเลยนะฮะตามร้านขายวัสดุอุปกรณ์การเกษตร ซื้อจากจ้างปกติทั่วไปก็ใบมีดตกอยู่ใบละประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่แต่ละแต่ละภูมิภาคนะฮะ ประมาณนี้ซึ่ง ถ้าสมมุติว่าใบมันหมดคมหรือว่าอะไรนะฮะเราสามารถ ซื้อมาเปลี่ยนเองก็ได้นะครับตัวนี้ แต่ตัวนี้ผมคิดว่าการใช้งานก็ ระยะยาวอยู่แล้วครับประมาณ สองถึงสาม ปีเราก็ก็เปลี่ยนชุดหนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งตัวนี้จะเป็นใบมีดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ใบมีดนะครับเราให้ถึงขนาดนี้เลย เพราะว่าเรา ใส่ใจลูกค้า สับฟางก็ปกติดีนะครับไม่มีอะไรมาก ฟางที่เป็นเส้นใยฟางก็ปกตินะ ไม่มีอะไรมาก ออกมา ชิ้นที่ถือว่ารับรับได้นะครับเพราะว่าชิ้นนี้ก็จะเป็น คล้ายๆกับ ทีมาเลย ที่มาสับได้ประมาณนี้เหมือนกัน ฟางต่อเลย สับกันต่อเนื่องไปเลยนะ นี่เราก็คือเราเปิดเทส ตัวนี้เราเปิดเทสเอ่อ อ่าต่อไปเราอันนี้จะเป็นใบไม้นะครับกิ่งไม้ที่ กิ่งไม้แห้งๆนะฮะ ที่อันนี้เรา เห็นปลูกอยู่เอ่อข้างๆร้านนะฮะ เลยลองเอามาลองสับดูนะฮะ เป็นพวกเศษกิ่งไม้ใบหญ้านะฮะสำหรับคนที่ชอบทำปุ๋ยนะฮะตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะฮะ มันจะเป็นเศษใบไม้ อันนี้ถือว่ามันยังไม่แห้งดีนะฮะก็คือยังอยู่เขียวๆอยู่เลย นี่เลย ชิ้นเท่ากับเครื่องสับหญ้าปกติเลยนะครับเท่ากับจะ ชิ้นแบบ ผลิตได้เยอะขึ้นมาหน่อยครับ ใช่ นี่เราเสียบไปทั้งก้านเลยนะ ตัวนี้จะมีระบบดูดเข้าเองนะฮะ ดูดกิ่งไม้เข้าไปเองนะฮะ ดูดเข้าไปเอง เมื่อ ใบมีดเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ มันก็จะ ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับชิ้นแบบนี้ถือว่าไม่น่าเกลียด เราสามารถเอาไปตากแดดเพิ่มได้นะฮะ ตากแดดเพิ่มแล้วก็เอามาแพ็คใส่ บรรจุผลิตภัณฑ์แล้วก็นำมาขาย ได้เลย ก็ ฝากติดตามผลงานของ จี ซี การเกษตรด้วยนะฮะ เรามีเครื่องใหม่ๆมาให้ท่านชมได้ตลอดนะฮะ ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์ทางแฟนเพจทาง YouTube แล้วก็ หรือว่าจะโทรสั่งสินค้านะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็สามารถกดลิงก์โทรสั่งสินค้าได้เลยครับส่วนนี้ กับผมขอขอบคุณนะครับที่รับชมมาถึงขนาดนี้ขอบคุณครับผม